ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเขาก็มีการเตือนประชาชนเรื่องของเมาแล้วขับเขาบอกว่าเพิ่มโทษหนักเลยนะครับผู้กระทำผิดซ้ำเนี่ยทั้งจำทั้งปรับเลยทีเดียวโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกประกาศแนะนำเรื่องของกฎหมายต้องรู้กรณีเมาแล้วขับเนี่ยนะครับบอกว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่า50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์และผู้ที่มีอายุน้อยกว่า20ปีหรือว่ามีใบอนุญาตขับรถชั่วคราวที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยเกิน20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าเมาแล้วขับนะครับหากปฏิเสธการเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์ก็ถือว่าเท่ากับเมา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าอ้าวถือว่าคุณปฏิเสธเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะมีพิรุธแล้วนะครับเขาจะตัดสินไว้ก่อนเลยว่าคุณเมาหรือเปล่านะครับสำหรับกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่13พ.ศ.
ใช่ ค่ะ
2565 เขามีการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำนะครับกรณีเมาแล้วขับโดยกำหนดบทลงโทษผู้เมาแล้วขับเนี่ยถ้าผิดครั้งแรกเนี่ยอัตราโทษจำคุกจะไม่เกิน1ปีหรือปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทแต่ว่าถ้าทำผิดซ้ำคือเมาแล้วขับภายใน2ปีเอ้าเจอคนนี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นับแต่วันกระทำผิดครั้งแรกเนี่ยเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกิน2ปีปรับ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับโดยศาลเนี่ยจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยพร้อมถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า1ปีหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่แล้วก็ถ้าเมาแล้วขับแล้วทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บเสียชีวิต
ค่ะ
โทษสูงสุดถึง10ปีนะครับปรับ 200,000 บาทแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีนะครับโดยในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ประชาชนนะครับขับขี่กันอย่างปลอดภัยอย่างมีสตินะครับเมาไม่ขับเน้นเลยนะครับเมาไม่ขับนะครับเคารพกฎจราจรแล้วก็มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางถ้าต้องการความช่วยเหลือนะครับแล้วก็แจ้งเหตุสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ24ชั่วโมงได้ที่สายด่วน1193ตำรวจทางหลวง1197นะครับของกองบังคับการตำรวจจราจร
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า191หรือ1599ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ครับ